อีกมุมหนึ่งค่ะที่สามารถ นั่งต้อนรับแขกว่างั้นเถอะถ้าลูกค้าเข้ามา มุมนี้ก็จะไม่ร้อนหรอกมีพัดลมแต่ไม่มีแอร์ ได้ดูแบคทีเรีย ของพวกนี้ เข้ามาคุยกันออฟฟิศอยู่ตรงนี้ค่ะท่านใดที่เข้ามา ทั้งออฟฟิศทั้งบ้านตัวโชว์งาน อยู่หน้าถนนเนาะจ้ากว่าฝุ่นจ้าขี้หลักๆจิ้งจกตุ๊กแกค่ะพี่น้อง นี่ก็นั่ง ถ้ามากันเยอะก็นั่งนี่มีตัวสแกนนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ตัวสแกนนี้ด้วยเด็กมันทำให้ ก็ชั้นสอง ชั้นสองจะ สวยทั้งสองนั่นแหละเพราะเจ๊ออกแบบพูดแล้วจะหาว่าคุย แต่ยังว่ายังไม่จบ 100% ด้วยซ้ำเจ๊ยังไม่มีเวลาทำถึง100เลย กันนี่ขนาดไซส์อยู่ที่3 เมตรคูณ6 เมตรนะคะ ตรงนี้ด้านหลังสามารถยื่นต่อไปอีกได้เพื่อทำห้องน้ำ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเอาบันไดอยู่ในบ้านก็ได้เอาข้างนอกก็ได้ค่ะแล้วแต่เลย เลือกทิศทางเลือกได้ค่ะบ้านทุกอย่างมันสามารถออกแบบ สัดส่วนได้ มันมีระเบียงอย่างนี้อันนี้แยกชิ้นงานนะคะ 12,000 เมตร 20 คูณ 3 เมตร 12,000ค่ะเป็นแผ่น เชอร่า25นะคะ25 มิล หนามากใส่ยันใช้งานยันหลานบวชค่ะ เหล็กกาวไนท์ด้วยมาจัดมาค่ะชอบก็จัดอุ๊ยเดี๋ยวเจ๊ปัดไปดู ชั้นสอง ให้ ของสเปคอย่างนี้เลยห้องโล่งที่นอน กั้นห้องได้แล้วแต่ไอเดียมือเจ้าเจ๊ทำให้ได้หมดค่ะอุ้ยสวย เดี๋ยวกำลังไล่ทำความสะอาดนะคะฝุ่นเฟินโอ้ยอีเหลือกเขือกขักเกิดกังมากเลยพี่น้องป้องไป ไปดูหน้า บ้านกัน หลังนี้ เจ๊ออกแบบมาหน้าบ้านได้หลาย หลายทิศนะคะนี่ก็อีกทิศหนึ่งถ้าลูกค้าจะเอาหลังมุมนี้เป็นหน้าบ้านหรือจะเอามุมนี้มุมด้าน3 เมตรเป็นหน้าบ้านก็ได้ หลังเนี้ยเหมือนเพชรบุรี บ้านคุณพิสิทธิ์นะคะแล้วก็ลูกค้าก็ยื่นระเบียงลง เป็นโครงเปล่างั้นประกบ หลังใหญ่เลยค่ะ สวยงาม นะคะ